wukong อยู่ๆก็ได้รับ buff มาเฉยเลยครับ แต่ไม่ได้ buff เยอะเท่าไหร่นะครับ ปรับแค่ skill สองมาก็คือลด cooldown skill ลงจาก แปด วินาทีเป็น หก วินาทีนะครับ และลดการใช้ mana จาก หกสิบ เหลือ ห้าสิบ นั่นเองนะครับผมก็ถือว่าเป็นการปรับมาทำให้ใช้ skill เนี่ยได้ถี่มากยิ่งขึ้นก็ถือว่าโอเคอยู่นะ เพราะมันใช้ skill ได้บ่อยขึ้นไง ถึงจะไม่ได้ระ buff damage ก็ตามนะครับผม แต่ก็ขอให้มันเนี่ยติด cri ก็พอ ยิ่งเราลด cooldown มีมากเท่าไหร่เนี่ยทุกคนมันก็ยิ่งใช้ skill ได้ถี่ไง ก็อย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้ว่าขอแค่ลิงติด cri ก็พอนั่นเองนะครับผมก็สวัสดีทุกคนอย่างเป็นทางการนะครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง hybridx นั่นเองนะครับเอกเองก็เป็นอดีตลิงเม็ดส้มเหมือนกันนะครับเมื่อนานมาแล้ว และคลิปที่ทุกคนกำลังดูอยู่นี้ใน rank เจ็ดสิบเก้า ดาวนั่นเองนะครับผมลิงป่าจะเป็นยังไงปรับมาจะน่าเล่นขึ้นมากแค่ไหน เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันครับ แต่ก่อนที่จะไปดูเนี่ยเอกขอฝากสปอนเซอร์สุดหล่อของเอกหน่อยนะครับหากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกมคุณภาพที่เติมได้ชัวร์ป้าและมีเกมอีกมากมาย ทั้งบัตรเติมเกมหรือเกมออนไลน์ ก็สามารถเติมได้ที่ Golden เติมเกม ราคาถูกสะดวกปลอดภัย เติม RoV คูปองเข้าเร็วสุดๆ แถมมีแอดมินดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง คิดจะเติมเกม คิดถึง Golden เติมเกมนะครับผม ลิงก์เติมอยู่ใต้คลิป อย่าลืมไปเติมกันเยอะนะครับเขาได้จ้างผมต่อ เทคนิคการเล่นลิงก็จะเหมือนเดิมเลยนะครับ เราจะอัพ skill ที่ สอง ก่อนนั่นเอง เพราะ skill ที่สองเนี่ยมี cooldown ที่น้อยกว่า skill ที่ หนึ่ง นั่นเองนะครับผม ถ้าเกิดว่าใครที่อัพหนึ่งมาเนี่ย ผมบอกเลยว่าพลาดมากนะครับ เพราะมัน cooldown ค่อนข้างนานนั่นเองนะครับผม และพอ wukong ปรับ skill มาใหม่นะครับ เมื่อกี้ผมกระโดดไปเนี่ยจาก แปด วิเหลือ หก วิ ก็ทำให้เราเนี่ยใช้ skill ได้บ่อยยิ่งขึ้นนะครับ และเดี๋ยวเราได้ buff ฟ้าเนี่ยเรามาลองกระโดดดูนะทุกคนว่ามันจะลด cooldown เหลือเท่าไหร่นั่นเองนะครับผม นี่ครับจาก หก วิก็เหลือ ห้า วินะทุกคนนี่เวลแรกเองนะ ก็ฟาร์มค่อนข้างไวขึ้นนะครับ เพราะว่าใช้ skill ได้บ่อยขึ้นนั่นเองนะครับผม แต่ก็อย่างว่าแหละว่าลิงเป็นฮีโร่ที่ต้องพึ่งดวงนะ ถ้าเกิดว่าลิงติด cri ได้แต่ต้นเกมเนี่ย damage บอกเลยว่าแรงมากๆนะครับ trade ชนะเกือบทุกตัวเลยนั่นเองนะครับ ถ้าเกิดว่ามันติด cri นะ แต่ถ้าไม่ติด cri ก็ damage มันค่อนข้างที่จะเบามากๆนั่นเองนะครับ มันก็ต้อง พึ่งดวงนะครับผม นี่ผมว่าฟาร์มค่อนข้างไวมากเลยนะครับหนึ่งนาทีนี่เราไปเริ่มแดงแล้วนะทุกคน ก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะครับ wukong ฟาร์มไวขึ้นนะ หลังจากที่ skill สองเนี่ยปรับมาใหม่ ผมชอบเลย ถือว่าโอเคเลยนะครับ ถึงจะไม่ได้ buff damage นะ แต่ก็ต้องดูกันไปก่อนนะว่าจะเล่นได้หรือเปล่าครับในเกมนี้ เพราะเราเจอกับเอลสูนั่นเองนะครับผม ซึ่ง wukong หรือว่าตัวละครที่มีหายตัวอย่างเช่นเคนเนี่ย หรือคิวเลนนะครับ ไม่ค่อยชอบเอลสูเท่าไหร่ เพราะมันมี trap นั่นเอง และเผื่อว่ามีคนแหลมครับ โอ้โห ติดคีสองรอบครับ เกือบตาย ถ้าติดคีอีกได้เลยนะ แล้วก็เรียบร้อย โอ้ ติดคีสามรอบติดเลยครับ ก็อย่างที่บอกเลยนะครับว่า wukong เนี่ย ถ้าติดคีในช่วงต้นเกมเนี่ย เอาลงทุกตัวนะครับผม ถ้ายิงไม่ได้ออกรองเท้า Sonic Boot ด้วยนะ ยังไงก็ตายครับ ถ้าไม่ใช่แทงด้วย อันนี้เดี๋ยวรีบ burst มังกรเลย แล้วก็รีบออกนะครับ ไม่รู้ว่าบิโลจะมาหรือเปล่านะ โอเค แต่เราได้ไปแล้วครับ แล้วก็กลับไปฟาร์มต่อเลยนั่นเองนะ เป็นwukongก็ต้องแบบอย่าทิ้ง wave creep นะครับทุกคน buff ฟ้าเกิดครับ โอเค ตรงนี้ไม่มีอะไรนะ แก๊งบนเกมนี้น่าจะง่ายครับ เพราะว่าเจอวีเลส ยังไงก็ดีกว่าเจอเอลสูนะ เพราะเอลสูมันมี trap นะครับ มันทำให้เล่นยากนะ อันนี้ผมปล่อย Dark Slayer นะ ผมไม่เข้าไปนะครับ เพราะว่าเขามาสามตัวนะ เราฟาร์มตาม timing ไปก่อน ไม่จำเป็นต้องรีบนะครับ เราเล่นจังหวะชัวร์นะ พอถ้าเกิดว่าเราพลาดตายอ่ะ การเงินของเราจะหยุดชะงักนะครับ ทำให้เกมตามได้นะ ถ้าจังหวะไม่ชัวร์ก็ไม่จำเป็นต้องเล่นนะครับ แล้วก็พยายามหา trap เอลสูก่อนด้วยนะ ไม่รู้ว่าเกมนี้เอลสูเนี่ยเขาจะวิ่ง trap ทั่ว map หรือเปล่านะ โอ้เหมือนเลนบนจะโดนแล้วก็เรียบร้อยครับเฟเรโนโอ้โหโดนลุมสองหนึ่งนะครับ เข้าใจได้อยู่ครับไม่เป็นไร ตัวอาจจะชนะวิเลก็จริงนะ โอ้โหจังหวะนี้ผมตีโตโร่ครับ คือระยะมันสั้นนะครับ wukong อ่ะมันก็เลยเลือกตีตัวที่ใกล้ที่สุดนะเมื่อกี้ โอ้โหเดินมาเช็คแบบน่ากลัวจัดกล้าเล่นจัดครับ เดี๋ยวเราไปเติมเลนวิเลสดีกว่านะ เติมฟอร์เรนดีกว่าครับเพราะว่าฟอร์เรนโดน สองหนึ่ง นะ เดี๋ยวผมจะไปมุดนะครับ คีเพิ่งมาพอดี เราอาจจะได้ kill ครับถ้าเกิดว่าติดคีหมดนะ แต่ไม่รู้ว่าฉลามเขาจะขึ้นมาซ้อนหรือเปล่านะเพราะว่า timing บนนะ เดี๋ยวลองเล่นดูครับ โอ้โห ติดคีแค่อันเดียว ติดทีเดียว โอ้โหขอโทษเลยเพื่อน ต้องทิ้งนะ อย่างที่เอกบอกครับว่าถ้าเกิดว่า wukong ไม่ติดคีอ่ะ มันตีค่อนข้างเบานะครับโอ้โหแล้วโดนต่อด้วย ไปแล้วพี่เอาไปเลยนะครับ buff ฟ้าผมไม่เสี่ยงนะครับ เพราะว่าเราเล่นกับฉลามลำบากนะในช่วงต้นเกมนะครับ และถ้าเกิดว่าเจอคนที่เล่นเป็นงานเนี่ยเขาจะ skill ใส่ creep แล้วก็ใส่เราด้วยนะเท่ากับว่าเขาจะได้สาม stack นั่นเองนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเขาเล่นแค่สอง stack เนี่ยคือเขาก็เอาเราลงแล้วนะ และเราก็ต้องพึ่งดวงด้วยถ้าดวงหมาเมื่อกี้ก็ตีเหมือนวิเลสนะครับตีไม่เข้าเลยครับดอกละสี่ห้าร้อยเองนะ ต้องยอมครับ เลนล่างแตกเลนบนแตก ตอนนี้เกมตามเลยครับ wukong เกมนี้เล่นยากครับ แต่ผมจะพยายามเล่นนะ ตีต่อไปครับ อาจจะต้องไปรีมานานะ ก็เกมนี้พยายามฟาร์มไว้นะครับรอทีมตรงข้ามเขาพลาดนะครับแล้วเราค่อยเอาจังหวะชัวร์ในการเก็บ kill นั่นเองนะครับผมถ้าเกิดว่าเราเข้ามั่วๆเนี่ยเราอาจจะตายเองได้นะครับ ผมจะเล่นจังหวะชัวร์เท่านั้นนะครับ โอ้เล่นกลาง เฮ้ยอย่างนี้เล่นได้นะ โอเคได้มาสอง kill ครับ โอ้โหวีเลนลงทุนจัด flicker มาเลยครับ โอเคแต่น่าเก็บ kill เราไม่ได้นะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ดีว่าเราได้ buff จากบิโรมาด้วยนะครับทำให้เราฟาร์มต่อได้นะ Wukong ผมใส่ rune ดูดเลือดนะครับ แปดเปอร์เซ็นต์ นะ ห้าเม็ดนะครับสำหรับแอสเซลิเวอร์นะ เลนกลางแตกไปแล้วครับไม่เป็นไรนะ ตอนนี้เรารวยครับรอของอย่างเดียวนะครับเราอาจจะต้องขึ้นมุรามาสะมาก่อนสลิงสติงนะ เพราะว่า damage ของเราตอนนี้ค่อนข้างเบาเองนะครับ เราเจอกับโตโร่ด้วยนะครับอ่าต้องขึ้นมุรามาสะมาก่อนแล้วก็พึ่งดวงเอา ดวงที่เราทำบุญมาตลอด ยี่สิบหก ปีนะครับ เดี๋ยวเกมนี้จะได้ใช้แน่นอนนะ เดี๋ยวทุกคนลองสังเกตดูนะครับ skill ที่สองของผมนะครับ ตอนนี้ก็อัพเกือบเต็มแล้วนะ เลนกลางเยอะมากครับรอจังหวะก่อน โอเคยังไม่มีอะไรนะครับ กระโดดแบบไม่มี buff ฟ้านะครับหรือว่า cooldown นะครับเหลืออยู่ห้าวินาทีนั่นเองนะ แต่ถ้าเกิดว่ามี cooldown ก็จะเหลือประมาณสี่วินะครับ รีบเคลียร์ล่างเลย เคลียร์สูงเลยครับ เลนกลางมีไฟครับ เหมือนว่าไฟนี้เราจะไหวนะเดี๋ยวผมจะลองอ้อมเล่นดูนะ โอเคเขาถอยไปแล้วครับ นี่ครับพอมี buff ฟ้านะครับจากหกวิเหลือสี่วินาทีนะครับ กระโดดได้บ่อยมากยิ่งขึ้นครับดีเลยแล้วเล่นคู่กับ Devil Awakening นะครับยังไงเวลาเรากดหนึ่งหรือสองนะแล้วก็กด Ultimate ตาม skill ที่สองจาก cooldown ทันทีเลยนะครับ ถือว่าดีมากครับ อันนี้เดี๋ยวถอยเลยเขาขึ้นมาปิดละ บีโลมาด้วยครับ
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
เล่นแบบนี้ไปเรื่อยๆครับคอยหาเงินครับแล้วก็เล่นจังหวะชัวร์นะ เกมนี้ชนะได้ครับ ไม่รู้ว่าตรงกลางมีแถบหรือเปล่านะ เขาได้ Dark Slayer ไปแล้วกำลังจะมา รีเบิร์เลย ด่วนเลยครับมาแล้ว โอเคสวยครับ เดี๋ยวหาจังหวะเล่นนะ ฟอเรโนอยู่คนเดียวด้วย โอ้โหกระทิง เดินมาเปิด โอ้โหแล้วฟลอเรนติโนของเราแบบลำนานมากเลยครับต้องช่วยฟลอเรนนะเนี่ย โอ้โหลำนานมากครับโอ้โหแต่ช่วยไม่ทันน่ะ แล้วตรงกลางยกกระทิงมาไม่ค่อยดีนะ รอครับเล่นจังหวะชัวร์ครับ ถ้าเราตายเงินเราตามได้เลยนะ เดี๋ยวเราหาคนแหลมครับ อุ้ยเอลสูนั่งซูม อุ้ยแล้วยังนั่งซูมอยู่ เรียบร้อย น่าจะได้หนึ่งตัว โอเคครับเราได้สี่คนนะ เหลือตอนนี้เหลือแค่ตัวเดียวครับ ตอนนี้เราดันได้เลยนะครับ เหลือตัวเดียว มีแค่ฉลามนะครับ ตอนนี้เราน่าจะสู้ฉลามได้แล้วด้วยนะฮะ ไม่ต้องกลัวแล้วนะ เพราะว่าของเราแบบนำเยอะมากเลยครับ แต่ถ้าเขาบี้ดาบนิมิเชอร์เราอาจจะ burst ไม่ตายนะถ้าเขากดทันนะครับ เดี๋ยวรอดักเล่นครับเล่นบนคลิปดัน ถ้าเป็นวิเลสตอนนี้เราน่าจะ solo queue ได้นะครับเพราะว่าวิเลสไม่ได้ออกเท้าก่อนนะ แล้วก็ไม่มีของแทงด้วย รอคนหลุดครับแล้วเล่นจังหวะชัวร์ ลิงจริงๆตัวละครมันเล่นไม่ยากนะครับแต่มันเล่นมันมันจะยากก็ตรงแบบ ต้องใจเย็นๆนะครับถ้าเกิดว่าคนใจร้อนเล่นเนี่ยมันมันเล่นไม่ได้นะทุกคน เพราะว่าถ้าจังหวะไม่ชัวร์จริงเนี่ยแล้วเข้าไปคีไม่ติดเนี่ย เราตายเองได้เลยนั่นเองนะครับ ลองสังเกตดูในเกมนี้นะผมจะไม่ค่อยแหลมเลยนะ จะพยายามแบบอยู่ในพุ่มตลอดเวลานะครับจะไม่โผล่แมปนะ ถ้ามี เอลสุหรือว่ามีรอริออนมาเคลียร์ หรือเวเลสนะครับตายได้เลยนะแต่ตรงกลางมีโอ้โหประเด็นเกิดขึ้นอีกแล้วครับ เดี๋ยวเรารอจังหวะดีๆครับแล้วเข้าไป และเหมือนว่าเอนโซจะเล่นต่อ จังหวะนี้แหละครับเข้าเลย ได้หนึ่งครับ โอเคสวยออกได้ โอเคโอเคออกได้ออกได้ครับ เลนล่างเราอาจจะได้นะ โอ้โห โกล่าดิวะ โกล่าแบกเหรอเกมเนี้ย สวยเลยครับเรามีดูดเลือดนะเราไม่ต้องกลับบ้านนะครับแล้วเขาตายห้าคนนะ รีบดันเลยครับ นาทีทอง โอเครีบตีเลยมีกระทิงเกิดตัวเดียวนะ เขาน่าจะลงมาหาเรานะ ไปเลยครับ เขากระโดดมาตีคลิป หนีได้ครับชิวๆนะ คุ้มเลยครับได้สองป้อมได้กลางด้วยครับได้สามป้อมเลยนะ ถือว่าไฟนี้แบบทำได้ดีมากครับเพื่อนเรา เดี๋ยวเราไปเอา Dark Slayer นะครับบอกเพื่อนก่อน เราต้องชิงความได้เปรียบนะ เกมนำเลยครับ แต่ score kill เท่ากันเลยตอนนี้ เดี๋ยวเรารีบไปตี Dark Slayer นะครับแต่ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะเพราะว่าเขาก็ยกกันมาห้าคนเลยนะครับ อันนี้ต้องระวังนะครับ ฉลามอาจจะมากับวีเลสได้นะ แต่ดีครับมีเพื่อนไล่ให้นะ โอเคน่าจะได้ง่ายๆครับ เดี๋ยวเรารอดักบีโลนะ โอเคบีโลไม่อ้อมครับเดี๋ยวรอจังหวะเล่นนะครับ ดึงรอจังหวะครับ แล้วก็ไปเอาเอลสูหรือว่าวีเลสนะ โอเคเขาถอยไปแล้วครับแล้วเราชนะไฟด้วยครับ เดี๋ยวผมรีบปล่อยเลนล่างเลยนะครับแล้วก็ดัน creep เลยนะ เราอาจจะจบได้ครับอันนี้ สับรองเท้านะครับเพราะว่ากันโดนเวเลสเวนอมนะแล้วก็ stun นะครับ โอเคเข้ามาแบบนี้ก็หวานเจี๊ยบดีครับโอ้โหเรียบร้อยครับโดนเจาะระบบไป เอลสู ulti ไปแล้วครับ ได้เลยครับเรียบร้อยครับผม แล้วก็จบเกมไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมกับเกมนี้นะครับ แล้วก็เกมนี้นะครับผมเอกก็ได้เหรียญด้วยนั่นเองนะครับผม แต่ว่า damage ที่เราสร้างไปเนี่ยอาจจะ <laughs> ผิดหวังเล็กน้อยนะครับแต่ถือว่าเรายังได้เหรียญเรายังมีประโยชน์ในทีมอยู่นะทุกคนเพราะว่าผมเล่นจังหวะชัวร์ไงผมไม่ได้เล่นจังหวะแบบห้าวนั่นเองนะครับผมก็รอจังหวะชัวร์แล้วก็ค่อยเล่นนะครับเกมนี้กาโวล่าเล่นดีมากครับแล้วก็ damage ที่ผมทำไปครับ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะคือแบบน้อยมากๆเลยนะครับแต่ว่าสกอร์ของเราเนี่ยไม่น่าเกลียดเลยนะครับไม่ผิดหวังนะที่เราแบบเล่นจังหวะชัวร์นั่นเองถ้าเกิดว่าเราไม่เล่นจังหวะชัวร์เนี่ยเราอาจจะตายได้นะครับเพราะว่า wukong เนี่ยเป็นตัวละครที่ต้องใช้ดวงและก็ต้องใช้ของด้วยนั่นเองนะครับก็ถ้าถามว่าความรู้สึกของผมเนี่ยหลังจากเล่น wukong ที่ปรับมาใหม่เนี่ยรู้สึกยังไงผมมองว่าก็ยังเล่นยากเหมือนเดิมแต่มันทำให้ wukong นะครับในช่วงกลางเกมหรือว่า late game เนี่ยฟาร์มได้ค่อนข้างเร็วขึ้นนั่นเองนะครับเพราะว่า cooldown skill เนี่ยมันน้อยลงนั่นเองนะครับและยิ่งเล่นเลนป่าด้วยนะครับก็ทำให้เราเนี่ยมี buff ฟ้านะครับบวกกับมีมุรามาสะอะไรอย่างเงี้ยลด cooldown แล้วก็จะทำให้ skill เนี่ยได้บ่อยยิ่งขึ้นนะครับก็ถือว่าตอบโจทย์เลยนะ wukong ใครที่เป็น main wukong เนี่ยก็อาจจะชอบนะก็โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยผมมองว่าผมชอบนะครับที่ปรับมาแต่ถ้าเกิดว่าปรับเรื่อง damage ให้มันแรงขึ้นอีกนิดเนี่ยก็จะดีมากๆเลยนะครับแต่ถือว่าตอนนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วมันก็ไม่น่าเกลียดนั่นเองนะครับและ main ลิงทุกคนนะครับมีความคิดเห็นยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description มาพูดคุยกันได้นะครับผมยังไงวันนี้เอกก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับไว้เจอในคลิปต่อไปครับผมบ๊ายบายครับ